สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ สำหรับท่านใดที่เปิดโหมดมืออาชีพแล้วเนาะ ก็คงจะเหมือนดังคลิปที่ได้ลงไปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะว่าถ้าเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ย ก็คงจะนอนดึกนะครับ ทำไมถึงนอนดึกก็เพราะว่าตอบคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่ <laughs> นะครับ สำหรับผมเปิดโหมดมืออาชีพขึ้นมานะครับ ก็อยู่ประมาณ ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์แล้วล่ะนะครับ ก็ผ่านลำดับที่สองนะครับ ย่างเข้าลำดับที่สาม แต่ก็ขาดเพื่อนติดตามอยู่นะครับ ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่ครับ ก็ขอผู้ติดตามด้วยเนาะนะครับ สำหรับท่านไหนจะติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก ก็จะมีสาระดีๆนะครับ ที่จะลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็มีคลิปดีๆ อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นความรู้นะครับ หรือจะเป็นการพูดคุยนะครับ เรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับตัวเรารอบๆตัวเรา หรือเกี่ยวกับความเป็นอยู่นะครับ การกินการอยู่หรือปากท้องนะครับ ทำไมถึงได้แต่งตัวนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยหน่อย ก็เพราะว่าได้มาพูดมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องตอนนี้ก็จะเป็นสภาวะเรื่องเศรษฐกิจเนาะ ผมเองก็กระทบเยอะอยู่ เพื่อนๆก็เหมือนกันเนาะ อาจจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยมันลำบากมากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ รักษาตัวแล้วก็ประคองตัวไปก่อน ไม่ว่าสินค้าอะไรอุปโภคบริโภคก็ขึ้นทั้งหมดเนาะนะครับ พืชผักผลไม้ขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเนาะ สู้ต่อไป คือทำไมถึงออกมาพูดนะครับ ถึงออกมาพูด ก็คืออยากพูดอยากแชร์นะครับ ความรู้สึกนะครับ ของอ่า เพื่อนเราชาวบ้านเรา ที่อยู่ในบริเวณรอบ ในสถานที่หรือจังหวัดไหนๆ ที่ผมได้ประสบมานะครับ ก็ได้คุยกัน ถึงสภาวะเศรษฐกิจ ก็การประคองตัว การดำรงชีวิตอยู่ มีความลำบากมากนะครับ มีความลำบากมากเลย ไม่ว่าตรงไหนที่ใดนะครับ ประสบปัญหาหมด เงินทองร่อยหลอลง การเงินการธนาคารเนี่ย ก็ไม่มีที่จะปล่อยให้นะครับ ก็สร้างกฎระเบียบนู่นนี่นั่นเยอะเยอะแยะมากมาย แล้วทีนี้สภาวะเศรษฐกิจบ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมเคยไลฟ์สดนะครับ เคยไลฟ์สดอยู่ช่องดังนะครับ มีเพื่อนๆเข้ามาชม มีเพื่อนๆเข้ามาชม แล้วก็เข้ามาติดตาม แล้วก็แสดงความคิดเห็นมากเลย เพราะความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกในสภาวะเศรษฐกิจอย่างทุกวันนี้เนี่ย ผมได้ออกมาพูด คือมีช่องทางช่องเดียวนะครับ ที่ได้ออกมาพูด ที่ได้ออกมาคุยกันนะครับ เพราะว่าสงสารนะครับ สงสารพี่น้องเรานะครับ สงสารเพื่อนๆเรานะครับ สงสารชาวบ้านที่โดนผลกระทบเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ผมอยากให้ผู้ที่มีอำนาจนะครับ ถ้าได้อยู่ในโหมดของเพื่อนนะครับ ที่ได้รับชม ได้รับฟัง เพราะว่าผมยังไลฟ์สดยังไม่ได้นะครับ ก็เลยได้มาพูดทางนี้เพื่อจะสื่อสารเพื่อจะส่งต่อ คือจริงๆแล้วการแก้ไขเศรษฐกิจอาจจะเป็นมุมมองของผมเองนะครับ ผมอาจจะแสดงออกเพื่อให้ได้ยิน แต่บางท่านเพื่อนๆบางคนหรือชาวบ้านบางท่านก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกเพื่อสื่อสารไปนะครับ คือเศรษฐกิจตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยสภาวะเศรษฐกิจมันกระทบทั้งหมด แต่ถ้าจะให้ดีในความคิดของผมเนี่ย การที่จะแก้เศรษฐกิจเนี่ย ผมอยากให้มองดูพื้นฐาน พื้นฐานของประเทศก่อน พื้นฐานของประเทศยังไงครับ พื้นฐานของประเทศเนี่ยก็คือภาคประชาชนนะครับ หรือว่ารากหญ้าอย่างที่เคยคุยกันพูดกันอยู่ในสังคมไทยตลอดเวลา และทีนี้รากหญ้าตรงนี้เนี่ย เป็นเกษตรกรเศรษฐเกษตรกรเนี่ย มากเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็มากเลยภาคอีสานก็เยอะ ผมว่าถ้าเรา มาเอาใจใส่ในการ ฟื้นฟู หรือ ช่วยเหลือสนับสนุน ภาคการเกษตรนะครับช่วยเหลือประชาชนคน คนรากฐาน ผมว่าเป็นรากฐานด้วยซ้ำนะครับรากฐานของประเทศ เป็นฐานใหญ่เลยของประเทศ นะครับ คือการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย น่าจะแก้ไขได้ดีแล้วก็แก้ไข เรียกได้ว่าแก้ไขให้ แก้ไขให้สำเร็จ นะครับแก้ไขให้สำเร็จได้ ก็คือให้มั่นคงได้ คือเบ็ดเสร็จเลยแก้ไขได้สำเร็จแน่นอนถ้าแก้ไขรากฐานได้ ถ้ารากฐานเนี่ยแก้ไขเสร็จนะครับก็คือประชาชนคนทั่วไป เขามีเงินใช้ นะครับเงินมีอยู่ในกระเป๋า ก็สามารถหมุนเวียนได้เศรษฐกิจก็สามารถดีได้ ทุกวันนี้เนี่ยครับการใช้จ่ายการดำรงชีวิตเนี่ย แม้กระทั่งค่าน้ำค่าไฟบางครัวเรือนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ แค่ห้าสิบบาทก็โดนตัดไฟ นะครับมีมากมาย แต่ก็ไม่ได้เป็นข่าว นะครับ บางครัวเรือนน้ำปูน้ำปลาก็อาจจะไม่มีเงินตังค์ซื้อ ก็มีมากมาย เพราะว่า ภาคบริหารเนี่ย ในการบริหารจัดการเนี่ยเขาจะมองภาพรวม คำว่าภาพรวมต้องเอามารวมกันก่อน แต่ไม่มีการแยกปลีกย่อยออกไป ไม่มีการซอยออกไปก็คือภาพรวมตรงนี้ตรงนี้ว่ากันไป รวมร้อยก็คือเป็นร้อย รวมสิบก็คือเป็นสิบ แต่เราไม่ได้ดูว่าหนึ่ง สอง สามคืออะไร นะครับ คือทำไมผมถึงให้มามองตรงนี้เพราะว่า ในโลกใบนี้นะครับ แต่ละประเทศหรือประเทศต่างๆเนี่ย หรือทั่วโลกก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมอง เขาจะมองต่างมุมกับเรานะ นะครับ คือมองอะไรครับ เขาจะมอง รากหญ้า เขาจะมองสินค้าการเกษตร เพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยบริโภคนะ บริโภคพืชผักผลไม้ นะครับ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ปฏิเสธไม่ได้ผมเข้าใจ แต่เราต้องมามองมองตรงนี้เพื่อให้มันเป็นมุม นะครับ เพราะว่าทั่วโลกเดี๋ยวนี้เขา ใส่ใจตรงนี้มาก ทำไมครับ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับ มนุษย์เรานี่เป็นสัตว์ บริโภคพืชผักผลไม้ ข้าวน้ำสร้างปลา นะครับ เราจะเห็นประเทศที่เขาร่ำรวย เขามีเงินมีทอง เขาเป็นมหาเศรษฐีด้วยซ้ำ นะครับ ทำไมเขาถึงทำแปลงเกษตร เอา ทรายทั้งผืนแผ่นดินเขาเนี่ย นะทำแปลงเกษตร เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ ทำแปลงการเกษตร และมีสินค้าการเกษตร เลี้ยงพลเมืองเขา เพื่อให้พลเมืองเขาอยู่ได้ ถ้าเราดูเนี่ย เรา ทำไมถึงทำ เพราะว่าเขาร่ำรวยด้วยซ้ำ เขามีเงินมีทองสามารถซื้อสินค้าการเกษตรจากต่างประเทศมาให้พลเมืองเขาบริโภค แต่ทำไมเขาถึงทำ แล้วตอนนี้เขาสามารถส่งสินค้าการเกษตรออกขายทั่วโลกนะครับ ของเรามีอยู่แล้ว มีมาตลอด ทำไมไม่ส่งเสริมตรงนี้ ผมว่าน่าจะส่งเสริมตรงนี้ นะครับ เขามองเนี่ย เขามองต่างกับเรา แล้วก็โลกใบนี้เนี่ย เขากำลังมองตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าต่อไปสภาวะโลกร้อน นะครับ มันเกิดขึ้น แล้วสินค้า การเกษตรพืชผักธัญญาหารเนี่ย มันก็จะหมด หรือมันผลิตยาก เขาก็ไม่สามารถที่เอาเงินเยอะๆเนี่ยไปซื้อ ซื้อมาได้ มันจะขาดแคลนอาหารทั่วโลกนะครับ ยังไงก็ต้องเกิด แต่ทำไมเรามีพื้นที่ที่ไม่ต้องลงทุน เหมือนอย่างประเทศเขา มีพื้นที่การเกษตร มีแปลงเกษตร มีที่ไร่ที่นา ไม่ต้องมาลงทุนทำแปลงเกษตรอย่างเขา เอางบประมาณตรงนั้นลงมาเพื่อช่วยเหลือฐานรากหรือประชาชน นะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกร ช่วยเหลือยังไงครับ ผมได้พูดตลอดเลย คือช่วยเหลือสี่อย่าง นะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่ง สนับสนุน ทุนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ให้เขานะครับ อันนี้เป็น เป็นเงินกู้ กู้ยืม แต่ดอกเบี้ย ไม่ต้องสูง เพื่อในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ ฐานราก อย่างที่สองก็คือสนับสนุนเครื่องมือการเกษตรเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทันสมัยด้วยนะครับ อย่างที่สาม ก็คือสนับสนุน องค์ความรู้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ก็คือสนับสนุนหาตลาดเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่เนี่ยผมเชื่อว่า นักบริหาร นะครับ นักบริหารหรือการตลาดของแต่ละยุค ก็สามารถสื่อสารไปบอกไปกล่าวไปแสดงสินค้าให้เขาได้เห็นได้รู้ นะครับ ว่าสินค้าการเกษตรของเราเนี่ยดีรสชาติเยี่ยม นะครับ อย่างทุเรียนเนี่ย ไม่มีทุเรียนที่ไหนนะครับ รสชาติ เหมือนดังทุเรียนประเทศไทย ถูกไหมครับ กระเทียม กระเทียมไทยรสชาติดี และสรรพคุณทางสมุนไพรเยอะแยะ หอมแดงก็เหมือนกัน อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อีกมากมายสินค้า และทีนี้ถ้าสี่อย่างทำสำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่าระยะเวลาปีหรือสองปี สามารถแก้เศรษฐกิจฐานราก แล้วก็ฐานบนได้ นะครับ ฐานรากนี่หมายความว่าอะไรครับ ก็คือเขาจะมีเงิน มีทอง นะครับ กินอยู่พอเพียง เลี้ยงครอบครัวได้ ส่งลูกหลานเรียนได้ครับ ลูกหลานก็ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศ ไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดเป็นลูกจ้าง ก็ให้เขามาเป็นลูกจ้าง แรกๆก็ไม่เป็นลูกจ้างพ่อแม่ก่อน นะครับ ผมจะยก ผมคิดว่าเราน่าจะยก เกษตรเนี่ย ภาคเกษตรเป็นธุรกิจนะครับ คือถ้าจะสนับสนุนสี่อย่างนี้ได้ ท่านก็สามารถเข้ามาบริหารจัดการ ทำให้เขารวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ และสามารถสนับสนุนได้เลยทีเดียว งบประมาณผมคิดว่าไม่เยอะนะ ถ้าสนับสนุนปีแรกปีที่สองปีที่สาม สองปีสามปี ปีที่สี่เนี่ยไม่มีเลยครับ จะไม่มีคำว่าหนี้ครัวเรือน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเงินในกระเป๋าเขามีละ สินค้าการเกษตรเขาขายได้แล้ว ลูกหลานเขาก็กลับมาทำ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอบอุ่น ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศ เพราะว่าเราดูรู้ เห็นทุกวันนี้เนี่ย ลูกหลานเราไปทำงานต่างประเทศ ไปทำอะไรครับ โรงงานแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เป็นลูกจ้างทำการเกษตร แต่ทำไมเขาถึงมีเงินมาจ้างคนไทยเนี่ย ไปทำการเกษตรครับ ไปปลูกพริกมะเขือ มะเขือเทศ มันฝรั่งหอมอะไรเยอะแยะมากมาย ทั้งทั้งที่แปลงการเกษตรบ้านเราเนี่ยมีเยอะนะครับ สามารถปลูกได้ไหม ปลูกได้ครับ ดินดี น้ำดี อากาศดี ท่านก็ไปดูตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ย ถ้าไปดูตรงนี้ท่านจะมาประเมินได้เลยว่าศักยภาพ ของเราเนี่ย มันมากขนาดไหน นะครับ เพราะว่าการเกษตรเนี่ย มันสามารถส่งออกได้ทั่วโลก นะครับ บางประเทศผลิตไม่ได้เขาก็ต้องการอาหาร เขาก็สั่งเราไป ในการบริหารจัดการทุกวันนี้เนี่ย เราเหมือนที่ผมดูนะครับ เราเหมือนวิ่งครับ วิ่งไปตามโลก แล้วก็เหมือนวงจรอยู่อย่างนี้ครับ วงจร วงกลม วงกลมอย่างนี้ มันเหมือนเดิมครับ ทำไมถึงเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้เราเผชิญ เราจะเผชิญนักลงทุน จากต่างประเทศเพื่อมาตั้งฐานการผลิตอะไร รถยนต์อะไรก็แล้วแต่มาตั้งที่ประเทศไทยเรา และเขาก็ คือพูดยังเขายังมาปฏิเสธยังไม่ได้นะครับ คือ คำว่าไมตรีจิตก็คือต้อง คุยไว้ก่อน ก็ตกลงไว้ก่อน แต่ปัจจัยที่จะทำให้เขาเนี่ยมาตั้งฐานผลิตที่ประเทศเราได้เนี่ย มีนะครับ ปัจจัยอะไรครับ ปัจจัยหลักๆเลย เขาไปเขาจะไปตั้งฐานการผลิตที่ประเทศไหน เขาต้องรู้ต้องดูไว้ได้ว่า ประเทศนั้นๆ ประชากรประเทศนั้นๆ มีเงิน ที่จะบริโภคสินค้าเขาไหม ซื้อสินค้าเขาไหม ไม่ใช่ว่าเขามาตั้งในประเทศนี้เพื่อส่งออกประเทศนี้นะครับ ให้ท่านคิดง่ายๆกันแล้วกัน คือเราเชิญเข้ามาเราต้องการหนึ่งภาษี ถูกไหมครับ เงินลงทุนจากเขา เราก็ต้องเก็บเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเขามาดูแล้วเนี่ย ประชากรประเทศนั้น ไม่มีกำลังที่จะซื้อเขา เขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายภาษีพวกท่าน แล้วเขาจะไปเอาสินค้าส่งออกประเทศนั้น ต้องได้เสียอีกนะครับ เสียจากประเทศนั้นนำเข้ามาประเทศนี้ก็มาสู่เขา เขาเสียกี่ต่อสองต่อสามต่อ แล้วเขาจะยอมเสียไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้า พลเมือง ประเทศนั้นๆมีกำลังที่จะซื้อสินค้าเขา เขาก็เข้ามาเองไม่ต้องไปเชิญครับ เพราะว่าเขาต้องเอาเงินที่ พลเมืองนั้นซื้อสินค้าเขาบริโภคใช้จ่าย เขาเอาเงินนั่นแหละจ่ายภาษีให้ประเทศนั้นๆ และกำไรเขาถึงจะมาเอาจากตรงนี้แล้วก็ส่งออกไปประเทศอื่น ที่มันใกล้ นะครับ ผมว่าตรงนั้นไม่ต้องกลัว คือไม่ต้องไปพูดไปเชิญเข้ามานะครับ ถ้าจะทำให้เศรษฐกิจดีก็คือฐานรากของเรานี่แหละ ภาคประชาชนนี่แหละ มีเงินมีทอง ทำให้เขามีเงินมีทอง ถึงไม่มีเงินมีทองสินค้าการเกษตรของเราผลิต อยากให้ฐานที่เขาอยากตั้งฐานให้เขาไปตั้งฐานใกล้ๆประเทศเราก็ได้ ผมยิ่งเชิญไปเลยครับ พอเขาไปตั้งฐาน ประชากรของประเทศนั้นๆ เขาก็มาทำงาน มีงานทำอยู่ในประเทศนั้น นะครับ จริงเขาอาจจะมีรายได้เข้าประเทศ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าประชากรแต่ประเทศนั้นที่เขาไปตั้งฐานเนี่ยโหไปทำงาน หรือเขาขยายพื้นที่ ปลูกอุตสาหกรรม ที่ของประเทศนั้นน้อยไหมครับ น้อย ผลิตสินค้าการเกษตรได้ไหม ไม่ได้ ประชากรทำงานหมดแล้ว เราทำไมไม่เอาจุดตรงนั้นมาเป็นจุดขายของเรา ให้เขาไปตั้งเลย เราผลิตสินค้าการเกษตรแล้วก็ส่งให้เขา จะไม่ดีกว่าหรอครับ แล้วทีนี้พอภาคประชาชนมีเงิน เราไม่ต้องไปเชิญเขาครับ เดี๋ยวเขาเข้ามาเอง เขาดูเขารู้นะครับ เขามาเอง ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าไม่เข้าใจ ถ้าสมมุติผมจะไปปลูกแตงโมเนี่ย ปลูกแตงโมเพื่อจะมาขายจังหวัดนี้ แต่ผมไปได้ที่ดินจังหวัดนั้น ผมไปเช่าที่ดินในจังหวัดนั้น ราคามันดี เช่าดี นะครับ ดินก็ดีไป ผมไปปลูก แต่ผมไปปลูกจังหวัดนั้นเนี่ย ถ้าคนในพื้นที่นี่ไม่มีเงินซื้อแตงโมผมเลยเนี่ย ผมจะอยู่ได้ไหม ผมปลูกได้ไหม หรือผมจะปลูกจากจังหวัดนั้น ต้องบรรทุกมาขายจังหวัดนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าขาดทุน เพราะอะไรครับ เพราะผมไปปลูกตรงนั้นผมต้องเช่าที่เขา ถึงแม้ไม่ได้ขายทั้งสวนเนี่ย ผม พลเมืองของจังหวัดนั้นๆ หรือประชาชนหรือ คนบ้านนั้นเขาซื้อแตงโมผมกิน ผมก็สามารถเอาเงินที่ซื้อแตงโมนั้นจ่ายค่าเช่าที่ดิน แล้วผมเอาแตงโมนั้นมาขายจังหวัดนี้ ผมก็ได้กำไร ถูกไหมครับ นี่คือความจริงนะครับ นี่คือความจริง นะครับ ผมทำไมถึงออกมาพูด ก็เพราะว่าอยากให้ คณะบริหารเราเนี่ยตื่นตัวหน่อย ความคิดพื้นๆ ความคิดบ้านๆอย่างผมนี่แหละ นะครับ ทำไมผมถึงออกมาพูด บางคนก็อาจจะพูดว่า เฮ้ย ทำไมมันคิดได้ คิดอย่างนี้ ทำไมไม่เป็นสสหรือนักการเมือง มันไม่มีโอกาสหรอกครับ ผมไม่มีโอกาสถึงขนาดนั้น แต่มีช่องทางเดียวเพื่อจะให้เพื่อนๆสื่อสาร และได้ยินได้ฟัง แล้วก็สามารถแชร์ไปหลายๆที่ แล้วก็กดไลค์ก็กดแชร์ด้วย นะครับ ถึงจะได้ไปเปิดโลกทัศน์ให้คนนั้นที่เขาเป็นนักบริหารได้ยิน แก้ไขปัญหาให้มันถูกจุดนะครับ เราไม่ต้องห่วงว่าใครจะ มาลงทุนไม่มาลงทุน เราห่วงว่าประชาชนของเราเนี่ย จะอยู่ยังไง จะกินยังไง ใช้จ่ายยังไง นี่คือหลักสำคัญที่สุดเลย แต่ถ้าประชาชนอยู่ดีกินดีมีเงินใช้ ถ้าสี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ที่ผมเล่ามาเนี่ย สนับสนุนสี่อย่างเนี่ย ผมว่าแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด ทั้งประเทศ ฐานรากถ้าแข็งแรงแล้ว คุณจะสร้างตึกใหญ่ขนาดไหนก็ไม่สามารถถล่มลงได้นะครับ ฐานรากนี่เป็นฐานสำคัญมากเลย ก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ย เกษตรกรเนี่ยคือฐานรากครับ ถ้ามีเงินมีทองเนี่ย เขาสามารถใช้จ่ายและเงินไปไหนครับ เงินก็จะขึ้นสู่ข้างบน ถูกไหมครับ แล้วสามารถแก้ไขหนี้ได้ไหม ผมว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้ไขหนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วทีนี้ พอฐานรากแข็งแรง ท่านก็สามารถไปเชิญนักลงทุนหรือไม่ต้องเชิญก็ได้ เข้ามาเอง เขาเสนอเองครับ นี่คือความเป็นจริง แล้วของดีเรามีอยู่ในประเทศเนี่ย ดินดีน้ำดีอากาศดี สามารถทำได้หมดทุกอย่าง ปลูกเกษตรก็ปลูกได้ ทำการเกษตรทำได้ ทำได้ทุกอย่าง นะครับ